เคครับ
เข้าพึ่มเข้าพึ่มเข้าพึ่ม
เข้าพึ่ง
<laughs> ทำไม
หนูเดาว่าน่าจะเก็บไม่ทันหรอกครับ ถ้าเล่นกัน ประมาณเนี้ย
อ่ะเราไปเล่น เค เอ็น ไป
ไม่เคยนะ
ไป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 
โอเคฮะไป ใครใคร
ว่าบอลเวทเนี่ยดู
ไปหมู
ยาก
ไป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  เล่นเล่นให้เขาดูดิ
เจอกันนะบอลเวท
นี
ไม่เข้าสักที่งง
อันนี้ตั้งสตินะเล่นอะ
เข้าเลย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  ระวังเนินระวังยึด ยืนตรงนี้ได้อยู่จุ่มคนนึงจุ่มคนนึงได้ไหม จุ่มดึงคนเข้ามา
อยู่ข้างหลังนะครับ พี เอส อยู่ขวา
อ่าฮะคนหนึ่ง
น่าจะมีหลายคนหรือว่าต้องมีเยอะมากเยอะถึงเอ
เขายังไม่เข้า ถ้าเขาถ้าเขาถ้าเขาลงมาเราไม่ต้องขึ้นนะเราไม่ต้องขึ้นเนินนะ
โอลีครับ
เราวิ่งเราจะวิ่งล่นถอยไปทางเซล่า
วิ่งถอยลงโอ
ได้ครับ
เค
เราจะยึดตรงต้นไม้ตรงนั้นอะ
โอลี
โอเคฮะ
วิ่งไวทุกคนอย่านิ่งอย่านิ่งเผื่อเขามาวิ่งไว
อย่านิ่ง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 
วิ่งไว เซล่าเจอ เค เอส เซล่ากำลังเข้าค่ะ ได้ได้ยังพี่เลน
ครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งละครึ่งหนึ่งละ
เขากำลังมาเขากำลัง
อินฟินิตเข้าแล้วครับลุกครับพี่เลนลุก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 
เขากำลังจะเข้าละ
อินฟินิตเข้าลุกลุกลุกวิ่งไปตรงนั้นที่บอกที่บอกที่บอกมานี่มานี่
พี่เลนลุก
ถอยพอถอยพอตรงนี้พอนิ่ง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 
โอเค
นิ่งอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
โอเคฮะโอเคฮะ
ใช่
อืม
รอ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 
ขอปั๊มทีนึงไม่มีเลือด
ตามไป
เขากำลังจะวนมานะเขาจะวนมาเห็นไหมเขาเอาต้นไม้ไปแล้ว ตอนนี้เราโล่งสุดแล้ว กลับไปกลับไปกลับไปจุ่มต่อจุ่มต่อจุ่มต่อดึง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 ให้สีม่วงเข้ามาแค่นั้นแหละตอนเนี้ยเขาค่อยๆลงมาเล่นแล้ว
มี Infinite มี KS แล้วก็มีทีนี้ ม่วงหลอยแล้วก็เรา
เราเล่นลูกไหนลูกนั้นหน้าตลอดเลยอ่ะ
<laughs>
ฟังนะถ้าถ้ามีคนวิ่งมาไล่อะเราจะวิ่งไปตรงต้นไม้แล้วเราจะยึดนะ
ต้นไม้โอเคครับ
นี่ค่ะ สีขาวเข้าครับพี่เลนลุกพี่เลนลุกพี่เลนลุก
ลุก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 วิ่ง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 
พี่มอร์นิ่งมาพี่มอร์นิ่งมานี่พี่มอร์นิ่งมานี่
ยึดไปยึดไปแถวนี้แหละแถวนี้แหละสวย
โอเคเนินเนินตรงนี้เลยโอเค
เขาไปแล้ว
เซล่าวนเซล่าวนใช่เราเนี่ยต้นไม้กับพงหญ้าตรงเนี้ยโอเคเลยตรงเนี้ยโอเคมาก
ต้นไม้
โอเคฮะ
แล้วสุกี้เข้าสุกี้เข้า
สุกี้ไม่กว่า
เขาน่าสงสารจังเลย
เอาเลยไหมครับอยู่คนเดียวอะครับ
<laughs> โอ้
วิ่งมาใกล้เหรอครับพี่นานะวิ่งมาใกล้เหรอครับ
คิดอะไรหรือเปล่า
อะไรหรือเปล่า
หาเพื่อนเนี่ย เขาจุ่ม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 นับด้วยนะ
ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอให้ม่วงเข้า
โอ้ยเหลือแปดนาทีเอง
มันมันจุ่มประมาณกี่นาทีนะคะ
หนึ่งครับ
หนึ่ง
อะไรนะคะ
หนึ่งหนึ่งครึ่งประมาณหนึ่งครึ่ง
อ๋อ โอเค แล้วก็นัวชัวหน่วงแล้วตรงนี้
มีตีฮิ้วคนหนึ่งเห็นปะตีฮิ้วหนึ่งคนเห็นปะ
ไหน เห็นแล้วเห็น
น่ะข้างๆ KS โอเค
เห็นเห็นเยอะเห็นเห็นเยอะเห็นเยอะ
โอเคเซล่าขยับเซล่าขยับระวัง
เซล่าเข้าแล้วเซล่าเข้าแล้ว
โอเค สวยม่วงไม่ลงมาจริงอะ
ม่วงน่าจะรอลงสุดท้ายเลยหนูว่าเขารอ หนูคิดว่าเราต้องเล่นแบบยึกยักอะถ้าม่วงไม่เข้าเราก็ต้องไม่เล่น
เข้า
มา
เนี่ยเขาจะ
แล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
แล้วเขาเข้าแล้ว
เข้ามาสุดท้ายอะ
เข้าแล้วเขายึดเนินอืม ไม่เป็นไรให้อินฟินิตไอ้นี่ไป
มันพอๆกันหมดอะ
อืมคนใกล้ๆกัน
ใช่คนใกล้ๆกันหมด
นี่ไงเรามีหกคนพี่นานะไงดาวยั่ว
เนียนอยู่นะ
เนียน
เนียนนะเอาจริง
<laughs> ใช่เนียน
นะเนียนนะเอา
เนียนนะ
เนียน
จริง
ผีเสื้อแอบกลืนๆกันเล็กๆถ้าอยู่นะอืม
มองไกลๆอ่ะใช่
โอเควงลงมาแล้วฮะ
เราแก๊งเราแต่งตัวกันแม่นจังอะครับ
ตีไหมล่ะ
ยังไหมหนูว่าเข้าไปเล่นตอนเนี้ยไม่ไม่เวิร์ก
ไม่ถ้าถ้าเขาเข้าเราเข้า
โอเคค่ะ
เออรอเขาเข้า
ถ้าเขาเออถ้าเขาไม่เข้าเราไม่เข้า
อืม ก็อืมถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้หมดแค่
เออ
อืมใช่
นั้นจบ
จริง
ม่วงเข้า ดึงเชิงกันมากเลยอ่ะเพราะเราเหมือนเหมือนกีฬาสีอะตอนนั้น
จริง แต่แต่ลูกบอลคือเสร็จแล้วนะ
เหมือนชักกะเยอะ
จริงลูกบอลเสร็จมาแบบหลายนาทีแล้วอะ
ลูกบอลเสร็จแล้ว
สีขาววิ่งไล่เนินขึ้นไปละสีขาวเอาละสีม่วงวิ่งลงมา รอดูว่าเขาจะวนไปเซล่าเซล่าวิ่งชนหรือเปล่าเซล่ามาทางเราเราต้องวนปะ
เสร็จแล้ววิ่งหาเรา
ไป
เนี่ย
ไปครับ
ไม่อย่าเพิ่ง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 ยังได้อยู่ยังได้อยู่ทุกคนใจเย็น
นะฮะ ได้อยู่นะไหนโอเคโอเคโอเค
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่
อยู่บนเนินก่อน
เขาเล่นแล้วเขาเล่น
เขาเล่นนะฮะ
ให้เขาเล่นกันไปก่อนสองคน
อ่ะเราไปจกไปจกไป
เข้า เค เอส เข้า เค เอส เข้า
ตัดมามามาทุกคน ระวังระวังอินฟินิตเขาจะเอาเนิน
จบนะ
ติ้งไว้นะครับ
ฟังนะฟังนะเราจะกลับไปที่เดิม
จะกลับไปที่เดิมนะถ้าเขามา
โอเค
นี่ normal นะ
ระวัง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 
ถอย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 
ถอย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 
เข้าพุ่มเข้าพุ่มเข้าพุ่ม
ครับผมโอเคครับ
เข้าพึ่มเข้าพึ่มเข้าพึ่ม
เข้าพุ่ม
<laughs> ทำไม
หนูเดาว่าน่าจะเก็บไม่ทันหรอกครับถ้าเล่นกัน ประมาณเนี้ย
อ่ะเราไปเล่น เค เอ็น ไหม
ไม่เคยเห็นไหม
ไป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 
โอเคฮะไป
เล่นเลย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 
เดี๋ยวขอเนินอ่ะเดี๋ยวขอวนกัน
ได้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 
เล่นจุ่มเลยพี่เล่นจุ่มเลยพี่เล่นจุ่ม
หูเรียนสายจุ่มอยู่ละ
นั่นแหละดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ ระวังหลังระวังหลังนะ
โอ้ย frame rate เริ่มลงละ
เราไม่วิ่งขึ้นไม่วิ่งขึ้นนะ
เอาดิเอาดิกลวยเอาดิ
มาแล้วนะเขามาแล้วพี่เลนลุก
มอร์นิ่ง เอาเลย
หมูทอด
วะ โดนใครตีวะมองไม่เห็นเลย
หมูชุบ
โอเค
โอเคครับหมูชุบครับ
หมูชุบเนินข้างบนได้อยู่หมูหมูเนินข้างบนขึ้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 น
ชุบแล้วข้างบน
วิ่งกลับ
ครบหมูคนหนึ่งครบหมูคนหนึ่งครบหมูคนหนึ่งครบหมูหน่อยมาครบหมู
ครบอยู่ครบอยู่ครบอยู่
ขอข้อมูลนะฮะ
หน่อย
ครบอยู่ เฮ้ย
จานผมตายในพุ่ม
หมูตาย
จานผมตายในพุ่ม
มองไม่เห็นเลย
หมูเล้งศพ
จานผมตายในพุ่มจาน
อ่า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 พี่ดูอยู่น้อง
ครบอันนี้นะฮะ ไม่เห็นเลย
ไม่มี
เอ้า <laughs> วันนี้
ยืนบูดี้ยืนบูดี้มัด
มองไม่เห็นอ่ะ เห็นละ
กลวยใจเย็นน้องลงมาลงมา
สวย อ้าว
ตายตายบอตาย
ชมชมเขาซะ
กูชุบนะกูชุบนะ
เอ้ย เก็บทันไหมอะสามนาที ยังเหลืออยู่ซีน่าเหลือค่ะ KS ยังเหลืออยู่ในพุ่มแล้วก็เหลือเมื่อกี้สุกี้ แล้วก็อินฟินิส เวลาเก็บหนึ่งจุดสามหนึ่งนาทีสามสิบวิโอเค แต่นี่เขาจมอยู่นะเขาเพิ่งไปจม โอ้ยยังเหลือเต็มเลยอ๋อนี่ม่วงลอยลงมาแล้วค่ะ ม่วงลอยยังเหลืออยู่
ขวาวิ่งขวา
ใช้คุ้มหน่อยดีน้องไว้ฟูเนาะเหี้ย ไอ้เหี้ยมันมันบั๊กเลย
ทำไม
มันปั๊มนานจังวะ
ทำไมชุบนานจังอะ
โอ้ยยังแบบ ทันไหมอะแต่เขาจุ่มคนนี้เขาจุ่มสักพักนึงแล้วนะ หรือว่าโมมันตัดแล้ว ไอ้ดอกลูกนี้น่าจะไม่มีใครได้ครับเก็บไม่ทันทุกคนสรุป มองจุ่ม อุ้ย ละ โอเคหมดเวลา
มันเก็บไม่ได้แล้วใช่ป่ะพี่